มาต่อ อี พี สาม กันค่ะ เราจะมาทาสีโม่กันแล้วนะคะ ขั้นแรกเราก็เทสีใส่ถังเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเทน้ำมันสนลงไปผสมค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนค่ะ คนให้มันเข้ากันค่ะ คนไปเรื่อยๆจนมันเข้ากันดีนะคะ จากนั้นเราก็จะไปทาสีกันเลย โม่ตัวนี้เราจะไม่ทาสีรองพื้นนะคะ เพราะสีเก่ามันยังมีเยอะอยู่ค่ะ เราจะทาทั้งหมดสองรอบ รอบแรกเราก็ทาให้ทั่วเลย ไม่ต้องทาหนามากค่ะ เดี๋ยวเราจะลงรอบสองกัน ต้องรอสีมันแห้งก่อน ทาวนไปค่ะ ทาไปจนทั่ว ทารอบแรกเสร็จเราก็จะปล่อยไว้ให้มันแห้งนะคะ แล้วเราก็จะมาทาต่อรอบสองกันเลย โดยรอบสองเราจะผสมสีแดงลงไปด้วยค่ะ เพราะว่ารอบแรกที่ทามันเหลืองเกินไป เราจะให้มันออกสีส้มผสมสีแดงลงไปเล็กน้อย แล้วก็มาเริ่มทารอบสองกันเลย ก็ค่อยๆทาค่ะ ทาให้มันทั่ว จากนั้นเราจะปล่อยให้มันแห้ง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ โม่สองตัวนี้เราจะทำวางขายไว้ที่ร้านแม่ของเราเอง อยู่ที่ตำบลสารลาย อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ราคาเราจะแจ้งไว้ท้ายคลิปนะคะ ดูให้จบค่ะ ราคาเราขายถูกกว่าที่อื่นแน่นอนค่ะ โม่รุ่นนี้ยี่ห้อนี้นะคะ ราคามือหนึ่งอยู่ที่ สามหมื่น กว่าเลยค่ะ แล้วยังไม่รวมมอเตอร์ด้วยนะคะ แต่ของเราราคาถูกแน่นอนรวมมอเตอร์และพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ ตัวแรกเสร็จแล้วก็จะไปทำตัวที่สองต่อกันเลยค่ะ ตัวที่สองนี้ปูนจะเกาะค่อนข้างเยอะ เราต้องสกัดออกก่อนแล้วก็ใช้หินเจียเจียแต่งจากนั้นเราก็จะไปลงสีกันค่ะ เราจะทาสองรอบเช่นกันนะคะ ทารอบแรกให้ทั่วก่อน และเราจะปล่อยให้มันแห้งค่ะ ค่อยมาลงต่อรอบที่สอง รอบแรกแห้งแล้วก็มาลงรอบสองต่อกันเลย ท่านใดสนใจจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ หากจิ้มไม่ได้พิมพ์ใน Google ว่าฝ้ายการช่าง มันจะมีเบอร์โทรติดต่อสามารถโทรมาสอบถามได้เลยค่ะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโม่สองตัวที่เรามาบิ้วใหม่ แล้วก็ใส่มอเตอร์ใส่สายพานอัดจระบีพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันทีละตัวเลยนะคะ และเราจะแจ้งราคาเลย มือสองรวมมอเตอร์พร้อมใช้งานราคานี้หาไม่ได้แล้วค่ะ ขายถูกมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันทีละตัวนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ ตัวแรกยี่ห้อบาตันราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ไม่มีบริการจัดส่งนะคะ ลูกค้าต้องมารับเองค่ะ และตัวที่สองค่ะ ตัวนี้ยี่ห้อเจสันค่ะ ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ไม่มีบริการจัดส่งเช่นกัน ลูกค้าต้องมารับเองนะคะ ท่านใดสนใจจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย